ถือว่าเป็นการฝึกแช่ท่าอ่ะเดี๋ยวรำอีกรอบนึงคราวนี้รำเองต่อเนื่องจังหวะนะใครไม่ทันก็ไปซ้อมได้ น่าชมเอ่ย
เอย
น่าชม เจ้า พระ ดูทั่ว ตัว งาม เหมือนทองทาติดได้ยังเหมือนเราทาปกตินี่แหละลูกคนเป็นพรามมันจะรู้สึกเป็นเหมือนมีทองเนี่ยผิวเป็นทองอ่ะลูกทาติดอ่ะน้องเฟิร์นถามเมื่อกี้คืออาบน้ำหรือยังอ่ะน้องเฟิร์นถามเมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ
ช่วงยิ่งเพ่งยิ่งพิษอะค่ะ ตอนที่ ที่อย่างที่อย่างเงี้ยค่ะ อะไรเงี้ยค่ะ ต้องจีบไหมคะ
อ๋อจีบค่ะ
มือสั้น
อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยมันคืออะไรคะในท่าซัดปีหรือในท่าหลัก
สัตว์ปีกค่ะ
ถ้ารับค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนนท์กับเฟิร์นไปตกลงกันก่อนนะคะตกลงเอาท่าหลักซัดปี
ซัดปีค่ะ
จีบเฉพาะครั้งแรกนะคะเพราะว่าอะไรมันจะสอดคล้องกับผาลาใช่ไหมกับท่าใหญ่อันนี้ก็เป็นท่ารองใช่ไหมคะซัดปีในช่วงแม่สีรับแรกจะเป็นผาลาบนกับผาลาล่างเนี่ยนะผาลาเต็มนะคะอ่ะโอเคทุกคนพร้อมยืนทำให้ดูค่ะ โครงสร้างของรำฉุยฉายพรามมีแค่นี้แค่เอียงหน้าเอียงนอกแล้วมันก็จะไม่หลุดอันนี้เราเอามาถึงเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเร็วลาก็จบแทงค่ะดูตัวตัว
ดูทัว
ไปแทงไม่
ไม่สั้น เลยจนนิด
ดูพองทุกเองดูปูด ดูพอง ดีเอียงขวาก่อนนนดูพอง หมุนมาถึงด้านหน้าแล้วย่อยังเอียงเดิมประจบเท้าเหมือนทองทาติด ไปค่ะก้าวข้างซ้ายยิงเพ่งบิดยิงพลิกอันนี้ไว สะดุดยิงพลิกชมเอย ไม่มีใส่ไหลนะคะอันนี้ไปเอียงใน ลากเท้าซ้ายมาเหลื่อมย่อลงเอ๋ยนาลากซ้ายมาเหลื่อมยืดลงชมเอ๋ยเอ๋ยดูพองเหมือนทองทาติด ยิ่งเพ่ง
ยิงเพลง
ยิ่งคิดสามครั้งสุดท้ายค่อยแทงยิ่งคิดชม
ชม
เอ่ย
เอย
มือล่างลูกมือล่างแล้ว นนอย่ายุ่งดิ ไปมีน้อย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 มีน้อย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 น้อยน้อยมีน้อยน้อยน้อยปะก้าวลงน้อยน้อยน้อยผสมแล้วน้อยน้อยย้อนน้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยนิ่งหมดที่เอียงขวาลูกสวยมากแขนขวาให้ตึงมากกว่านี้ลูกนน อ่ะ นิ่งไว้นะคุณครูขออนุญาตบันทึกภาพแช่ท่าไว้นะคะนักศึกษา แช่ท่าไว้กดไหล่กดเอวให้สุดๆเออน้ำฝนสวยมากอ่ะแม็กดี โอเคเตยดียังดีเหมือนเดิมเฟิร์น เฟิร์น ราชบุรีช่วยกดไหล่อีกนิดนึง อุ้ยดีมากแต่ว่าหันหน้าบิดไปทางวงสูงหน่อยลูก บิดหน้าหันหน้าไปเอออย่างนั้นแหละสวยแต่ว่ากดลงอีกนิดนึงดี น้องฟังลดมือขวาลง ผ่อนคลายเออหรือกดไหล่ดีมากแม็กผสมเท้านะลูกโอเคเบิ้ลดีอ่ะเอามือลงได้ค่ะอ่ะอ่ะพร้อมค่ะเตรียมตัว ค้างท่าไว้และเอาให้มั่นใจคำว่าหน้าคือไปเลยหน้าคือตั้งวงเลยนะหนึ่งสองสาม เออ